ยายเพิ่นถอยรถออกกันค่ะจะเก็บอ่า โอ้รถกันมาหลายกันค่ะทุกคน คนเข้าไปในวัดหลาย ที่จอดรถเพิ่นเนี่ยช่วงข้างล่างนี่ก็มีนะคะ ก็เต็ม และข้างบนอีกค่ะทุกคน ข้างบนก็เต็มนะคะที่จอดรถ เขาเดินไปตรงอ่ะ จะมองเห็นหมู่บ้านชาวประมงเด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนค่ะ สะพานสร้อยทองค่ะ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บอ่าคลิปอยู่ค่ะ เป็นหมู่บ้านชาวประมงหาป่า เรือประมงจอดเต็มอยู่ค่ะทุกคน กล้องจะมองเห็นบ่เนาะเรือประมง จอดเรียงรายกันเต็มอยู่ มาเดินต่อค่ะทุกคนเดินไป ตรงอ่า ภูเขาเนาะค่ะมองผ่านน่ะไป มองผ่านน้ำทะเล ภูเขาก็จะอยู่ตรงข้ามกันค่ะ บรรยายก็บ่ใครเก่งหรอกค่ะ ครีเอเตอร์ก็เด้ ยังบ่ได้เข้าข้างในเนาะค่ะคนหลายก็เลยท่านได้เข้าไป ถ้าเข้าไปข้างในมันจะมีระฆังเป็นแถวตีนะคะ เก็บอ่ะ บรรยากาศทั้งนี้ก่อนค่ะทุกคน นี่ค่ะ บางครั้ง เพิ่นจะมีเรือลาก เรือลากเรือโดยสารด้วยค่ะ เรือลากเรือโดยสารผ่าน เป็นหมู่บ้านชาวประมงตรงนี้นะคะ เป็นวิวบรรยากาศที่สวยงามค่ะ เมื่อนี้เป็นนิ่งๆค่ะบ่เห็นเรือผ่าน ไปค่ะค่ะไปเบิ้งข้างในกันเนาะค่ะทุกคน ก็ไปดูข้างในกัน หรือจะมีอีพี เพราะว่าถ้าเฮา ถ่ายเทื่อเดียวคลิปเพิ่นก็จะยาวเกินไป อาจจะมีอีกอีพีหนึ่งเนาะค่ะ ไม่อยากให้คลิปเพิ่นยาว มือใหม่เนาะค่ะก็บ่ใหม่ดอกก็เฮ็ดมาหลายเดือนแล้ว แต่ก็ตัดต่ออิหยังก็บรรยาย ก็ยังบ่เก่งดอกค่ะ แล้วคนสิหลายข้างในเข้าไปข้างในเราต้องแต่งตัวสุภาพเด้อค่ะทุกคน ก็เลยสิถ่ายตรงนี้อ่ะ ให้คลิปเพิ่น ถึงเวลาไปเลยเนาะค่ะค่อยไปเก็บเป็นคลิปใหม่ เพิ่นจะมีหม่องนั่งให้พักนั่งพักผ่อนด้วยค่ะ มาตรงหางพญานาคกันละค่ะ ชมวิวบรรยากาศไปก่อนนะคะทุกคน มาอีกมุมหนึ่งค่ะ ยืนอีกมุมหนึ่งไอ้ซองไปเมื่อมุมเก่าแหละค่ะทุกคน ชมวิวบรรยากาศเย็นๆ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาถ่ายรูปถ่ายวิวด้วยค่ะเห็นบ่นะ ถ่ายรูปถ่ายวิวบรรยากาศสวยๆนะ อันนี้ที่เพิ่นน่ะ เอาไว้ต้นดอกชวนชมเพิ่นโลออกเนาะค่ะ ว้ายน้องหมาคือตาฮักแต่ค่ะ อุ้ยนาง <laughs> ชื่ออะไรกันนะ
ไม่น่าค่ะ
ไมเนอร์
โอ้
โอ้ย
โอ้ ฮะ
ไมเนอร์ออก YouTube เลย
เดี๋ยวมา
ออก YouTube เลยเนาะ
มานี้เร็ว
<laughs> อ้วนจำม่ำดีนะคะ
เดี๋ยวตก จะตกเข่าไหม เอายังไง ไม่มีหญ้าฉี่อะ เออ เคยฉี่เป็นปูน ไม่มีสนามหญ้าลูก
เออ
เอานี่มาเด้อ เด้อ มามา เดินมาเดินมา
ไปค่ะเดอะ
ไม่ต้องห่วงรถหรอก
จะไปเข้าไปข้างในเนาะค่ะที่เนี่ย
ไปด้วย ไปหาคนไปเด้อ ไปเด้อ จะกลับแต่รถจะขึ้นแต่รถมา มานี่เร็วไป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 ค่อยขึ้นรถเดี๋ยวค่อยขึ้นรถมานี่ มานี่เร็ว
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม โชคดีมีความสุขเฮงๆปังๆกัน